ประโยชน์ดีๆ มีได้ทุกวันด้วยกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ สิ่งดีๆที่ใหม่ค้นพบสู่เมนูสุดพิเศษอัลมอนด์โคกะ mixed berry smoothie และชีสพายนมอัลมอนด์โคกะ ถ้าเราจะทานหรือว่าจะดื่มอะไรให้มันสดชื่นทั้งทีเนี่ยต้องมีประโยชน์ด้วยค่ะ เรามาเริ่มเมนูแรกกันเลยค่ะอัลมอนด์โคกะ mixed berry smoothie เตรียม mixed berry แช่แข็ง และนมอัลมอนด์ใส่ลงไปในเครื่องปั่น ปั่นให้เข้ากันค่ะ เพียงแค่นี้ก็ได้อร่อยไปพร้อมกับประโยชน์มากมายเลย มาชื่นใจเรียบร้อยแล้วมาเติมความหวานให้กับวันดีๆชีสพายนมอัลมอนด์โคกะกันค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อม บดบิสกิตให้ละเอียด เติมเกลือละลายเนยผสมกับบิสกิต ลงพิมพ์กดให้แน่นแล้วพักไว้ นำครีมชีสและน้ำตาลทรายตีให้เข้ากัน เติมนมอัลมอนด์เคล็ดลับความอร่อยของเราลงไปในหม้อ ตั้งไฟให้เดือด ใส่เจลาตินที่เตรียมไว้ ไข่แดง และน้ำมะนาว เทส่วนผสมลงไปในชามครีมชีส คนให้เข้ากันค่ะ เทลงในถาดพาย แช่ตู้เย็น สาม ชั่วโมง ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยของชีสพายที่นุ่มหอมละมุนด้วยกลิ่นของนมกูลิโกะอัลมอนด์โคกะค่ะ นอกจากจะดื่มได้ทุกวันแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำมาเพิ่มคุณค่าจากนมอัลมอนด์ให้กับเมนูได้อีกมากมาย และนี่คือสิ่งดีๆที่ใหม่ค้นพบ ประโยชน์ดีๆมีได้ทุกวันด้วยกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ นมอัลมอนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ใหม่ขอลองท้าให้ลองทำเมนูจากนมอัลมอนด์โคกะ แล้วติด แฮชแท็ก อัลมอนด์โคกะเมนู challenge ติดตามเคล็ดลับเมนูอื่นๆจากนมอัลมอนด์โคกะในช่องทาง Facebook กูลิโกะไทยแลนด์นะคะ